ขยับไปที่นักแสดงหนุ่มนัททิวไผ่งามนะคะ หลังจากที่ได้ผันตัวเป็นเทรนเนอร์ดูแลเรื่องสุขภาพค่ะ ก็ทำเอาหลายคนอดกังวลไม่ได้เลยนะคะ ว่าเขาเนี่ยจะทิ้งวงการบันเทิงไปเลยหรือเปล่านะคะ แต่ว่าล่าสุดเจ้าตัวออกมาปฏิเสธค่ะ ว่ายังไงก็จะไม่ทิ้งวงการบันเทิงแน่นอนค่ะ งานมหกรรมศิลปะการแสดงและดนตรีนานาชาติกรุงเทพครั้งที่ 24 ได้รูดม่านการแสดงไปแล้วเมื่อวานนี้นะคะ กับการแสดงสุดประทับใจจากแคทเธอรีน เจนกินส์นักร้องคลาสสิกขวัญใจราชวงศ์อังกฤษที่กลับมาเปิดการแสดงเป็นปีที่ 2 ติดต่อกัน ณ หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยซึ่งงานจะจัดขึ้นไปจนถึงวันที่ 18 ตุลาคมนี้ค่ะ โดยความพิเศษของปีนี้นะคะ ผู้จัดงานก็ได้เปิดโอกาสให้นักเรียนนักศึกษาการแสดงและดนตรีเข้ามาร่วมศึกษาดูงาน ที่มีศิลปินระดับโลกมาโชว์การแสดงในปีนี้ด้วยค่ะ ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีๆของเยาวชนไทยไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะ และในงานนี้นะคะ นักร้องนักแสดงหนุ่มนัททิวก็ได้ไปร่วมงาน ก็เลยได้ถือโอกาสเคลียร์ประเด็นว่าจะเตรียมทิ้งงานในวงการบันเทิง หลังผันตัวเป็นเทรนเนอร์ในการดูแลสุขภาพซะเลยค่ะ
ตอนนี้ความตั้งใจก็คือให้เป็นอาชีพหลักทั้งคู่ ให้เป็นคนที่มี 2 อาชีพไปเลยครับ แต่ว่าทุกคนก็รู้ว่างานในวงการมันมีอายุเนาะก็แต่ผมคิดว่าเทรนเนอร์เนี่ยอายุเขายาวตราบใดที่เราอัปเดตงานวิจัยและสอนคนเราสอนได้ใช่รองรับไปเลย งานวงการยังไม่ทิ้งแต่ว่าเป็นคนแบบเป็นคนเอาจริงทุกมุมอยู่แล้วที่ทำงานครับ